ฮะ
เป็นเจวีน
โอ้โห อย่าให้พูด
เนี่ยงดน้ำตาอีกแล้วเหรอ หนูฉี่เขาสอบทิ้งแล้วค่ะ เขาตั้งอย่าวีนี่เห็นปะเขาตั้งอย่าวีน
โอ้ โหเขาอาจจะไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงนี้ข้าวตังอย่าวีน
โอ้โห
โอ้โหคุณอะ คุณอะโอ้โหคุณอะ
ผมขอโทษผมผิดเองแหละ ผมผิดเองแหละผมขอโทษนะ มัมหมีช่วยด้วยครับ คุณ อ่านไม่ทันอ่ะ
มา
พี่ไม่ผิดค่ะพี่ถูกเสมอ LOL มีเปรมเขาตังไหมถามอีกแล้วเนี่ย นี่
อย่าให้พี่เฟิร์สต้องโมโห
บอกแล้วนะว่าวันนี้ไม่ได้กินน้ำตาลมา
กินหน่อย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 เอาปะ เอาปะ
คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น
อ่า
วันก่อนผมไปเตะบอลคุณไม่ไปผมเจอเปรมนะ
ฮะจริงเหรอ
วันก่อนผมไปเตะบอลคุณไม่ไปอ่ะผมเจอเปรมนะ
เอ้า ทำไมทำงั้นน่ะ
เอาคุณไม่ไปอ่ะ
โอ้ผมเล่า คือช่วงนี้ฝนโอ้
ผลช่วงนี้ผม
โห เสียงหาย
อาจจะต้องพักผ่อนด้วย
ช่วงนี้ฝนตกทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็
ครับ
พายุเข้า
ใช่ครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังนะครับ
ใช่
ครับ
ข้าวแต่นอร่อยหมดลูกเอาล่ะเอาสิเอาดิลองดู
เอาละ
แต่ข้าวแต่นใส่น้ำตาลนะลองกินไหม เอาล่ะ
<laughs> มีเลยเหรอพี่
เออ
เอออะไรที่เฟรมทำได้เฟิร์สก็ทำได้นะครับ
ครับ
ได้นะครับเฟิร์สก็ทำได้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ โหบอกรัก ใกล้ถึงเวลาละใกล้ถึงเวลาละจริงๆก็เริ่มง่วงแล้ว ด้วยแหละนะครับดึกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งนะครับทุกคน เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นความเคลื่อนไหว ผมเห็นมีเขามานั่งไลฟ์ต่อๆเหมือนกันนะ
ใคร
มีสหภาพ
อ๋อ
โยโยโย
อ๋อ
เย่เย่เย่
ไลฟ์กินข้าวนะใช่ไหม
นั่งไลฟ์กินข้าวแล้วก็วีนนะครับ
เออหลังนั้นชวนพี่กับมิกมาด้วย
ได้
นะ
ใช่ วันนี้เลยไหมล่ะเดี๋ยวไปเคาะบ้าน
เออ
หรือว่าเขานอนไปแล้วปล่อยเขานอน5 ทุ่มครึ่งแล้ว
ยังรอ
5 ทุ่มครึ่งอะนะ
ห้าทุ่มครึ่งแล้วเหรอ
เออ4 นาทีเอง
โอ้โห
โหอะไรอะ
ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
สามท่าหน่อยค่ะโอ้โหหนูนี่ไม่ใช่ไลฟ์ GMMTV เนอะ
เออ <laughs> พี่มีอะไรอ่ะพี่มีอีกแล้วอะ พี่มีอีกแล้ว
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะท่าหนึ่งท่าหนึ่งเออโอ้น่ารักเชียวท่าสองอ่ะท่าสอง
อ่ะท่าสองคุณทำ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 
ท่าสองท่าสองท่าสอง
อ่ะท่าสามท่าสามท่าสาม ท่าสาม
ท่าสาม
ท่าสามท่าจะแย่แล้วตอนเนี้ย
ท่าจะแย่ท่าสามท่าสามเก็บไว้
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ไลฟ์หน้าเดี๋ยวมาใหม่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ท่าหน้า ครับ
ไลฟ์อยู่
โอ้ย
แป๊บนึงนะครับ
โอ้ยเจ็บแขน
พี่ พี่ขยับไปแป๊บนึงได้ไหมครับพี่
เฮ้ย นี่แน่
ขอโทษครับพี่ขอบคุณครับ โอเคนะ
โอเคโอเค เฮ้ย ยิ่งหมดน้ำตาลอยู่
เฮ้ย
ถ้าจะบ้าละ
ก็มีคนพูดอ่ะใครอยู่ข้างหลังครับพี่ เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
เกม
อ๋อ
ผมเปิดทิ้งเออผมไม่ค่อยได้ปิดคอมเลยเอาจริงปะ
จริงผมเข้าเกมไปอ่ะผมเห็นคุณออนอยู่ทุกวันเลย
เออใช่ผมไม่ค่อยได้ปิดคอม
อ่ะ ปิดบ้างนะเพื่อนตรงไป
บางทีลืมบางทีลืมใช่จริง
ค่าไฟแพงปะ
แพง
สู้ๆนะ spoil เอานิดนึงอ่ะก่อนไปอ่ะมีสาระหน่อยมีสาระหน่อยอ่ะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเราจะขมวดให้จบภายใน2 นาทีนี้ไปมีสาระกัน
ครับ
ครับ
สปายแอลครับ
ครับ ก็ ปีนี้ทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นนะเพราะว่า จากใจเลยครับมันเป็นความรู้สึกอัดอั้นตันใจมาก
เออเดี๋ยววันคอนเสิร์ตเจอกัน
เดี๋ยววันคอนเสิร์ตเจอกันเดี๋ยวผมพูดบนเวทีแน่นอนหรือจะให้ผมพูดตรงนี้เลยไหม
เตรียมพูดแน่นอน โอเคโอเค เดี๋ยวเก็บไว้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 เขาเก็บไว้เก็บไว้ดิเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนนะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวคอนเสิร์ตไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ใช่ เออ Introvert ครับ
ครับก็ปีนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นครับแล้วก็
ครับ
ไม่ใช่แค่จากเราสองคนนะจากทุกๆคนเลยครับเพราะว่าดูภาพรวมเพลงของโชว์แล้วเนี่ย
ครับ
ปีนี้ทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์ใช่
โห เดือดนะจัดเต็มนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็นั่นแหละครับก็ โอ้ย
ไม่เป็นไร
ดึกแล้วอะ
มันดึกแล้วมันดึกแล้วใช่แล้วก็ตอนนี้ทุกคนกำลังซ้อมใน
เออ
part ของตัวเองกับ part group กันอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยเราน่าจะมี
ครับใช่
part รวมกันแหละ
ครับ
ใช่
คือเพลงคู่ก็สนุกแล้วเพลงรวมก็สนุกไม่แพ้กันเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ไม่อยากให้คนพลาดด้วยประการใดทั้งปวงนะครับ
ใช่ครับใช่
ใช่เข้ามา enjoy กันนะ
ใช่ครับมานะครับมานะครับมานะครับ เราพูดครบปะ
ฮะ
ครบยัง
ครบอ่ะ
พูดแล้วนะ
ครบอ่ะ
ครับ ถึงเวลาสมควรหรือแล้ว1 นาที
อยากเห็นพี่ตีลังกาใน LL ลูกเอ้ยพวกพี่ก็
ขนาดพี่เดินบนเวทีอะ
ถ้าไม่นับพี่เอิร์ธกับหมอจิม
เออ
พี่ก็แก่สุดเหมือนกันลูกเอ้ย
<laughs> เออ
ใช่ไหม
อ่ะถ้าไม่นับ อ่ะถ้าตามอายุจริงๆอะนะ
เออ
หมอจิมพี่เอิร์ธ
อืม
พี่บุ๊ก พี่ฟอส <laughs> ไอ้บุ๊ก 28แล้วเพื่อน
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อแล้ว ใช่เหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
ฟอสบุ๊กมันจะเท่ากันใช่
อ๋อโอเค ไม่เคยเรียกเขาพี่ไง
<laughs> ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นอย่างนั้นไง
อืมจริงครับ
ใช่มันสบายใจแบบนั้นแล้วไงครับ
ครับ รักนะรักนะ ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับซ้อม ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เราสิ
ครับ ขอกำลังใจได้ไหมครับแม่จ๋า
แม่จ๋า
ขอกำลังใจหน่อย
<laughs> จังหวะมัน
เออ
เออเออ
ครับผม
ลื่นล้มทำกันนะ <laughs> อายุสุดๆน้องเขาตังนั่งดีๆนะลูกนั่งดีๆหน่อยครับโอ้โห
ผมนั่งดีๆโธ่ ทุกคน
ว้าวนี่นี่นี่อ่ะ นี่มีผ้าเพิ่มนี่
เออ
ปิดไว้
เออ
จะจบไลฟ์แล้วนะ
เออใช่
ไป เอาหมัดไปนะคะ หมายถึงหมัดกำลังใจใช่ไหม
อ๋อกำลังใจ
กำลังใจใช่ไหมไม่ใช่แบบปั๊บปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่น่าจะไม่น่า
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่ใช่ใช่
กำลังใจ หนูเข้าใจแล้วค่ะทำไมพี่สนิทกันแค่สองคน
หนูทำไมพูดเงี้ย
<laughs> หนู โอ้หนูไม่พูดเงี้ย
เสียใจอ่ะ
เจ็บอ่ะ พี่ก็เจ็บเป็นพี่ก็มีหัวใจ หัวใจอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาเพื่อน
เยื้องซ้ายหน่อยเมื่อกี้จับผิดโทษที
ครับไปครับเจอกันนะครับทุกคนคุณนายนะครับคุณนายนะครับพักผ่อนนะครับคุณนายครับ
ครับ ไม่ได้นะ
น้ำลา <laughs> เจอหน้ากันเจอกันแม่ที คุณนายครับคุณนายครับบ๊ายบาย
ครับ รักๆนะไปเจอกันนะครับ
See you ครับ see you see you LL ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปุ่มปิดไลฟ์เหมือนปุ่มปิดเครื่องเลยอะเพื่อน
ถูกปะ
บ๊ายบาย ปุ่มปิดไลฟ์เหมือนปุ่มปิดเครื่องเลยอะเพื่อน
ถูกปะ